รสชาติเผ็ดๆนัวๆคือเก่าละครับ เผ็ดเปรี้ยวหวานครับ กรุบกรุบดีขนาด โอ้ จวดข้าวอีหลีครับพี่น้อง ซิมซิม เดี๋ยวกัน รสชาติเดิม
รสชาติได้แล้วค่ะ เผ็ดเปรี้ยวหวาน รสชาติที่ต้องการค่ะ มาค่ะที่นี่
ยุบลง
เพชรจะใส่กับสไบนางลงไปด้วยค่ะ
โอ้มันไหลครับ
นี่
โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักชาวกินแซ่บสู้ขู่สู้คนครับเมื่อนี้พบพ้อกันคือเก่านะครับกับบ่าวเชนเชนสวยเชนเฮาครับผมมาครับพี่น้องเมื่อนี้บ่าวเชนได้เมนูตำครับพี่น้อง มาตำรสจัดๆนะครับโต้ลมหนาวคือเก่าล่ะครับเมื่อนี้ได้ตำ30กีบหรือว่าสไบนางนะครับพี่น้องเบิ่งครับ นี่ แล้วก็ ไส้ตันนะครับ ตำร่วมกันมาเลยครับพี่น้อง <laughs> คิดอยากทั้งสองอย่าง ก็เลยตำใส่กันเลยครับ <laughs> จัดสถานที่จักหน่อย นี่ สีสัน จัดจ้าน รสชาติเผ็ดๆนัวๆคือเก่าละครับ เผ็ดเปรี้ยวหวานครับ กรุบกรุบดีขนาด โอ้ จวดข้าวอีหลีครับพี่น้อง ตำใส่กัน แซ่บเสยครับ ใส่มะกอกนำครับ คันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บเนาะครับพี่น้อง ตำใส่อัน น้ำปลาเคี่ยวบ่าวเชนคือเก่าล่ะครับสูตรแซ่บ บ่าวเชนเคี่ยวน้ำปลาไว้ กองข้าวก็เปิดไว้บ่ได้ครับ เดี๋ยวข้าวสิแห้ง เอาเข้าห้องท้องน้ำครับพี่น้อง เดี๋ยวมันสิแสบท้อง <laughs> โอ้ ตำใส่เม็ดกระถินน้ำครับ พันธิว่านบ่าวเชนคือมีเม็ดกระถินใส่ย่ำนี่ติ ปอกไว้แล้วแช่ช่องฟิตไว้ครับพี่น้อง ย่ำมันสิใส่ก็เอาออกมาละลาย <laughs> แซ่บคือเก่าครับพี่น้อง มาเด้อ
เอาเลยแซ่บบ่
ครับ อย่างข้าวผัดบ่
ข้าวผัดเอาอยู่บ่
เอามาลองมึงอ่ะ
ข้าวผัดกับผัดเส้น
แก้เผ็ด
เอาอยู่บ่
ได้ผัดเส้น <laughs> แม่บ่าวเชนเพิ่นผัด แก้เผ็ดแก้เผ็ด แซ่บครับพี่น้อง หาแนวแจ่วเผ็ดล่ะพี่น้องเอ้ย เผ็ดหูหลูบ <laughs> เบ้ย หูจนแดง ปากกระแดง โอ้โหเผ็ดคักเผ็ดเนี่ย ถึงใจครับพี่น้อง คันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บ คิดอยาก แบบเผ็ดๆ ส่วงวะ เอา เหลืออยู่บ่หลาย <laughs> ไปแม่น้องลูกกี้ ซิมเบิง เพิ่นสิกินได้บ่ ผู้เพิ่นตำ สุดยอดครับพี่น้อง แต่ว่าบ่าวเชนนี่แหละเป็นผู้สั่ง แบบเผ็ดๆ ว่าซั่น เผ็ดที่สุดในโลก <laughs> ทั้งพริกแห้ง ทั้งพริกดิบ โอ้ จวดขนาด ส่วงวะครับพี่น้อง แซ่บสมอยากนะครับ เอา ได้เมนูตำครับมื้อนี้ มาฝากต้อนพี่น้องทั้งไกลทั้งไกล <laughs> เบิ่งสีสันเอาโลด มื้อนี้ก็ลมเย็นสวยๆครับพี่น้อง หันบ่หนาวปานใดนะครับ เอาก็ฝาก FC ทุกท่านนะครับ ฝากพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่กำลังเดินทางกลับบ้านเฮานะครับ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ พี่น้อง ค่อยไปค่อยมานะครับ ขับรถขับลากะง่วง ให้จอดพักก่อนนะครับ พี่น้อง จากใจบ่าวเชนนะครับ บ่าวเชนเป็นห่วงนะครับ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง ขอให้ FC ทุกๆท่านสุขภาพแข็งแรง ขอให้สุขสม ร่ำรวย สำเร็จรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปครับผม สวัสดีครับ